และนี่คือเกาะสิมิลันครับผม สวัสดีครับเช้าวันใหม่ละตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่นะครับ Love Andaman ที่ท่าเรือทับละมุนะครับก็เรากำลังจะไปสิมิลันกันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเช็คอินข้างในนะครับแล้วก็เดี๋ยว briefing หน่อยนะก็วันนี้เราเพิ่ง check out กันมาจากJW Marriott ครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะเข้าไปดูวิดีโอได้นะครับลิงก์ด้านนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เรามาค่อนข้างจะ late ไป10 นาทีแล้วเดี๋ยวยังไงเข้าไปเช็คอินไปจัดการทุกอย่างเรียบร้อยก่อนนะฮะไป briefing นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันทีข้างในครับผม
หลังจากนั้นคุณพี่เดินมาพักผ่อนที่ชายหาดที่เกาะสี่สวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เกาะสี่จะมีทรายนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆกับที่เกาะตาชัยเลยเผื่อท่านไหนเคยไปมาแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้เรามาถึงเกาะสิมิลันเกาะ8แล้วนะครับก็ลงจากเรือแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินด้านในนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปนู่นครับบนหินเรือใบตรงนู้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะดูโคตรสวยอ่ะสวยไม่พอดูสีน้ำสีฟ้าแบบโอ้โหฟ้าสุดๆจะหาแบบฟ้าแบบนี้ได้ที่ไหนอีก ไปเช็คอินข้างในก่อนดีกว่า โอเคหลังจากที่เราผ่านจุดคัดกรองตรงนู้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งพักจะนั่งทานอาหารหรือว่าใครที่เมาเรือนะฮะก็นั่งตรงนี้ได้เลยนะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลานะเพราะเราจะอยู่แค่ตรงนี้แค่1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงจุดหินเรือใบเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเดินไปนี้เดี๋ยวตามผมมาเลย แต่ถ้าขึ้นบันไดก็สบายกว่านะแต่มานี้รู้สึกจะใกล้ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าไปบันไดมันจะง่ายหน่อยแต่ถ้ามาทางนี้ก็นะฮะ มุดๆประมาณนี้ นี่ครับ เข้าถ้ำกันไปเลย แต่มันใกล้ไงถ้าเราไปทางนู้นมันก็จะอ้อมหน่อย และตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดสูงสุดนะครับตรงหินเรือใบนี่ฮะข้างหลังผมเลยนะครับคือ Amazing มากครับ ดูดิครับ ไม่เคยเห็นน้ำที่ไหนแบบใสแล้วก็ฟ้าขนาดนี้มาก่อนนะครับ คือทรายก็ขาวนะครับแต่ที่สำคัญคือน้ำมันเป็นสีฟ้าครับฟ้ามากครับเรียกว่า blue แบบ blue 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 มากๆเลย สวยมากครับผม ที่นี่เกาะ8นะครับหรือว่าอ่าวเรือใบเกาะเรือใบหรือว่าโดนักเบย์นะครับ ไหนมาแล้วเดี๋ยวหามุมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ แต่สิ่งที่อยากบอกคือสิมิลันเนี่ยสวยนะ สวยมากเลยนะครับ แต่ข้อเสียของการที่เรามาแบบ join group อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ private group เนี่ย คือเวลามันเร่งรีบ คือมัน1ชั่วโมงเองฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็นจากในวิดีโอเมื่อสักครู่นะ คือคนจะเยอะมากแล้วก็จะแย่งกันถ่ายรูปหน่อยเนาะ เดี๋ยวมุดก่อน มุดหินก่อน ดังนั้นเนี่ย <laughs> เวลามันน้อยครับผม เวลามันน้อยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปสวยๆข้างล่างก่อนดีกว่านะครับ ไปเดี๋ยวลงไปดูรูปดูวิดีโอสวยๆมุมข้างล่างกันเนาะเพราะว่าข้างบนนี้คนเยอะมาก ไปครับ ดูทางทุลักทุเลบันไดมีก็ไม่ยอมไป มันใกล้กว่าครับถ้าเดินบันไดเนี่ยมันไกลกว่า รีบรีบ คือน้ำใสมากครับผม ก็ตอนนี้น่าจะได้เวลาที่เราต้องไปต่อแล้วนะหมดเวลาแล้ว ก็เดี๋ยวไปจุดดำน้ำนะฮะ2จุด แล้วต่อไปก็จะไปเกาะ4ก็จะเป็นเกาะสุดท้ายนะครับ ก็ไปถ่ายรูปพักผ่อนที่นั่นพร้อมทานอาหารมื้อเที่ยงนะครับ ไปเดี๋ยวเขาจะรอเรา ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะ9นะครับ ใช้เวลามาไม่ถึง5 นาทีนะครับ จากเกาะ8ตอนนี้เราจะมาดำน้ำกันนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมจะใส่ <laughs> snorkel ไม่เคยใช้มาก่อนนะฮะ เมื่อสักครู่ทางเจ้าหน้าที่เขาสาธิตละ ก็ใส่ให้ปิดตรงนี้นะฮะ ปิดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับพลาสติกเนี่ยใส่เข้าไปปั๊บแล้วเราก็กัดนะฮะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยที่ทำให้ตรงนี้เป็นรูปตัว J ไว้เวลาเราก้ม มันก็จะได้ น้ำไม่เข้า โอเคป่ะ เดี๋ยวไปดำน้ำกัน เดี๋ยวขอโกโปรด้วย โอเคครับ ตามมา ก็พอละสำหรับการดำน้ำสำหรับทริปนี้นะครับ <laughs> เป็นการดำน้ำครั้งแรกเนาะ ก็สวยครับผม สวยกว่าตรงเกาะ 9อีก ตรงนี้เราอยู่ก็คือเกาะ7นะครับปะการังสวยแล้วครับ มีปลานีโม่นะฮะ แล้วก็มีโหปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้ ไม่รู้จักเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวออกจากจุดนี้กันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวที่เกาะ4นะครับ แล้วก็ไปดูซิว่าเกาะ4ถ่ายรูปมุมไหนสวยบ้างนะครับ เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนแล้วกันนะ หลังจากที่เราทานมื้อเที่ยงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกมาหน้าหาดกันแล้วนะครับ คือเพื่อนๆดูนะครับ มันใสมากครับผม ทั้งใสและฟ้าคือ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนได้อย่างนี้อีกแล้วนะครับ คือ เราก็จะใช้เวลาตรงนี้จนถึงบ่าย 3:10 นะครับ เวลาก็นะขยับไปเรื่อยๆนะครับ ขอเล่นน้ำถ่ายรูปแล้วก็ enjoy บรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับทริปสิมิลันทริปนี้นะครับ ก็เอาจริงๆก็คือประทับใจมากนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เที่ยวทะเลมาเนี่ย ผมไม่เคยเจอน้ำทะเลที่ไหนที่แบบใสไม่พอนะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ คือประทับใจมากเกาะ8รวมทั้งที่นี่ครับเกาะ4ซึ่ง แต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ใช่คนชอบดำน้ำอะไรเท่าไหร่เนาะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาดำน้ำนะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมได้เห็นทะเลใต้น้ำด้วยตาของเราเองนะครับ แต่ก็ เวลามันน้อยไปนิดนึงเนาะอยู่เกาะ8หน่อยเดียวนะนี่ก็มาเกาะ4เวลามันน้อยแต่ก็คุ้มค่าครับผม ก็อีกสักพักเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันแล้วนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันในบางจุดที่ผมไม่ได้สามารถใส่รายละเอียดอะไรได้มากนะครับเพราะว่ามันด้วยจำนวนที่แบบว่าจำนวนคนมันเป็นทริปรวมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะประทับใจครับอยากให้ เพื่อนทุกคนได้มาเห็นด้วยตัวเองครับสิมิลันสวยมากครับผมอัญมณีของอันดามันเลยครับอัญมณีของเมืองไทยเลยดีกว่า ระหว่างนี้ผมก็เก็บบรรยากาศเก็บวิดีโออะไรทุกอย่างไปส่งฝากเพื่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ตฮะ